จริงๆแล้วพี่ไม่ต้องออกมาส่งผมก็ได้นะครับ
เฮ้ยพูดอะไรอย่างนั้นวะ มาบ้านพี่ทั้งทีพี่ก็ต้องออกมาส่งน้องอยู่แล้ว แล้ว วันนี้ โอเคหรือเปล่าวะ
โอเคดิพี่
ไม่ใช่คือ แก โกรธพี่หรือเปล่าวะ
ไม่นี่ครับ ผมจะโกรธพี่โอมเรื่องอะไร
ถึงบางครั้ง ตอนพี่อยู่กับเพื่อนอ่ะพี่อาจจะดูแบบบ้าๆรัวๆไปบ้าง แต่เวลาพี่อยู่กับรุ่นน้อง บางทีพี่ก็ ปากหมาว่ะ พี่ขอโทษละกัน
ไม่เป็นไรครับพี่คือผมชอบพี่โอม
เฮ้ย เมื่อกี้เราว่าไงนะพี่ได้ยินไม่ค่อยชัดว่ะ
อ๋อคือผมหมายถึงว่าผมชอบพี่โอมที่พี่เป็นแบบนี้แหละครับ
อ๋อเออ
งั้น ไว้เดี๋ยวผมจะตอบตอบแทนพี่แล้วกัน
อืมถ้ายังไง พี่ขอเป็น ตอนนี้เลย ได้ไหมอ่ะ มิก มิก
อ่าฮะ
มิก
ฮะ
คิดอะไรอยู่วะเลือดกำเดาไหลแล้ว
อ๋อ
เอานี่มาเดี๋ยวพี่เช็ดให้
เออ เออขอบขอบคุณนะครับ งั้นงั้นผมกลับบ้านแล้วก่อนนะพี่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่ะ อ่ะเออ กลับดีๆ
ครับผม
มิก
ครับ